สวัสดีครับ ผู้เล่นที่เล่นเกม Ragnarok Origin ทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ global ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งสำคัญนะที่ผู้เล่น global นะครับ ก็อาจจะต้องรู้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่ามันจะมีผลดีนะครับ ใน patch อนาคตของ global นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยนะ เติมเงินภายในเกม Ragnarok Origin เติมที่ไหน เติมอย่างไร เราขอแนะนำให้เติมกับร้านค้า Elastic Shop ราคาสบายกระเป๋า ถูกกว่าเติมเอง มีการันตีจากลูกค้าที่เคยใช้บริการ และปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund แน่นอน ร้าน Elastic Shop เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมง ถึงเที่ยงคืน ติดต่อขอใช้บริการได้ที่ Facebook ไลน์ ร้านค้านี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเฟืองนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องเฟืองนี้ผู้เล่นหลายคนก็จะเจอปัญหากันอยู่นะ ในการส่งเฟืองให้ได้สองเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักเลยนะ แล้วก็ปัญหารองลงมาคือสุ่มได้สองเอฟเฟกต์แล้ว ก็ไม่ได้ตรงตามที่ต้องการไป มันก็จะเป็นปัญหาตามต่อมานะครับ คราวนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องการสุ่มสองเอฟเฟกต์นะครับ ใน patch ปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับ อันนี้ผมอยู่ North America Server นะครับ ได้ทำการอัปเดตระบบการันตีเฟืองสองเอฟเฟกต์แล้วนะครับ มันจะทำยังไง มันจะสร้างยังไงให้ได้การันตีเฟืองสองเอฟเฟกต์เราไปติดตามดูพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการได้รับการันตีเฟืองสองเอฟเฟกต์นั้นทำยังไงนะครับ วิธีการง่ายๆ เราก็เข้ามาที่หน้าเฟืองนะครับ แล้วกด Synthesis นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าผสมเฟืองตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเฟืองสองชิ้นนะครับ เลือกไปแล้วมันก็จะมีแท็บการันตีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า double skill ก็คือ double effect นั่นแหละจะการันตีเมื่อผสมเฟืองครบสิบครั้งนะครับอ่ะเราก็ลองการผสมนะครับเฟืองครบสิบครั้งและมาดูกันว่ามันจะการันตีสองเอฟเฟกต์จริงหรือไม่เราก็จะผสมเฟืองนะครับครบสิบครั้งแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะนี่ไงนะครับเมื่อผสมเฟืองเอ่อตัวที่มีหนึ่งเอฟเฟกต์นะครับครบสิบครั้งมันก็จะการันตีให้นะครับเป็นเฟืองสองเอฟเฟกต์นะครับให้หนึ่งอันนะครับดังนั้นอนาคตของ Global Server นะครับก็อยากจะบอกว่าใครที่มีเฟืองหนึ่งเอฟเฟกต์ไว้ที่ไม่ได้ใช้นะครับก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าเฟืองค่อนข้างจะหายากจริงๆนะเก็บไว้เลยนะครับเก็บไว้เลยแล้วก็รอ patch ในอนาคตอัปเดตเรื่องระบบการันตีของเฟืองนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับระบบการันตีเฟืองนะครับที่จะส่งได้รับสองเอฟเฟกต์แน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้เล่นใน sea ก็อย่างที่บอกไปก็เตรียมเก็บเฟืองรอกันไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่รู้นะว่าไอ้ตัวระบบการันตีเฟืองเนี่ยจะอัปเดตเข้า Global Server วันไหนนะครับดังนั้นก็ทนรอนะครับและระยะเวลาในการรอก็เก็บสะสมเฟืองไว้นะครับอย่าเพิ่งไปย่อยทั้งหมดนะถ้าเพื่อนๆหรือผู้เล่นไม่รีบนะครับก็เก็บสะสมไว้นะครับและอนาคตเราก็จะนำมาใช้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ